สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ทุกคน เข้าครัวอีกแล้วนะฮะทุกคน ตอนนี้เก็บข้าวเก็บของเนาะ หลังจากที่บุญบ้านแล้ว เราก็จะมาเช็ดถ้วยชาม แล้วก็จะเก็บเนาะ กลัวมันไม่แห้งไง เราต้องเช็ด กะละมัง กะละมังเรา ทำไมมันไม่เงา เป็นหมอกๆ ใส่แล้วมันก็บ่เงาคือเก่าเนาะ มันจะเป็นคราบน้ำนะนะ เฮ้ย เฮ้ย เก็บถ้วย มาแกะอันพลาสติกเนี่ยออกให้ก่อนอยู่ไหม เห็นบ่พี่น้อง มันบ่แห้งเด้อ ถ้าเราไม่เช็ดมันไม่แห้งจริงๆ นะนี่ เก็บไว้ก็ขึ้นสนิมเด้อ อันนี้ของใช้ในครัว อันนี้ของอาร์ตี้ ของใช้ในครัว อันนี้ของใช้อยู่แล้ว เก็บ นี่หม้อป้าดา ต้องเก็บไว้ให้เขา เรายังไม่มีหม้อ เออ
ลงไป เอาแผ่นเสือว่ามาเสร็จบ่
หืม
งับไปอีกบึ้ง
เธอมาแกะอันนี้เนี่ย มันไม่ออกจ้ะ
หิวข้าวเลย สบายดีทุกคน
เนี่ยมันไม่ออกเลยนะ
จ้างให้มันก็มีออก มันได้ติดนะ มันได้ถืกน้ำนะ
เธอต้องไปเอาไอ้สำลีในตุ๊กตาเธอนะมา
โย่ อย่ามาหลายเด้อ
เอามาแค่นิดเดียว เอามาจุ่มใส่น้ำมัน แล้วก็ขัดอันนี้ออก นี่
สิเป็นหยังเด้
มันเป็นคราบเหลืองแบบนั้นนะ เออ เห็นไหมนะ ดำแล้ว
ไม่ได้ไปติด ไม่ได้เสื้อทั้งก้นมัน
ไม่ได้เสื้อทั้งก้น แต่มันไม่งามไง เอาเช็ด ของเราเดี๋ยวค่อยมาแกะออก นี่ของเขานี่เห็นไหม เขาเช็ดออก มันไม่เป็นคราบเด้อ เนี่ยมันไม่มีคราบเด้อ นี่ถ้วยเรา นี่ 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 มันไม่ออกเลยนะ เห็นไหม นี่ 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 เห็นไหม มันเป็นคราบเหลืองเลย เนี่ย เป็นอย่างนี้ เนี่ย ถ้าเราไม่แกะออก เนอะ ถ้าเธออยากให้จานเธองาม เธอก็ต้องแกะออกนะนะ
เบา
เดี๋ยวแยกถ้วยแยกบ้วง
อย่ามาซื้อเนาะ ค่อยเช็ดอีกนั่น
เก้าแล้ว สิไปเอาน้ำมันมาจุ่มเช็ดออก ก็แกะก่อน บางอันยังไม่แห้งเลย
สว่างก็นี่ นี่
โอ้แตก หลายคนก็ว่าซื้อถ้วยซื้อบ่วงหลายแท้ บ่ซื้อจังได้ เวลาแขกไปไทยมา ก็ต้องเอา ถ้วยงามๆบ่วงงามๆมาต้อนรับเขาเจ้าบ่แม่นว่า ไปแล้วบ่มีหยัง ก็ใส่กิน สมมุติว่าหมู่มาเพื่อนมาผัด ถ้วยก็ใบเก่าๆเหี่ยนๆก็โอ้ย บ่อายหมู่บ่นะ ก็เลยต้องซื้อถ้วยบ่วงใหม่เด้อทุกคน ประมาณนั้น เป็นแม่บ้านแม่เรือน ก็บ่ได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนแล้วเนาะพี่น้อง อยู่สองคน อยู่สอง
เอาล่มบาดนี้
คอยบ่ซื้อก็น้ำซื้อคือเก่า เพราะฉะนั้นแล้วก็ซื้อนำกันได้เลยพี่น้อง ซื้อนำกันเมี้ยนนำกันเก็บนำกันใส่นำกัน แล้วเขาสิไปเอาอันนั้นมาเช็ดเด้อ แป๊บนึง จะเช็ดจะดู
ข้าแม่นน่ะแกะแต่ทีแรกผู้ ตัวมันบ่ถืกน้ำน่ะ เพิ่นสิไปขโมยสำลีข้อยอีกแล้วเนาะ
ไหนเอามา อย่ามาหาติดให้มันหก นี่ มา
เอาอีหยัง
ตัวไหนที่มันไม่ออกนะ เดี๋ยวตัวที่มันออกมันมีกาวไหมล่ะ นี่เลยมันมีอยู่ เอามาโลด เขาสิเช็ด เอามาเบิดนะ เขาสิบ่ได้ล้างบ่ซะเลย ใส่น้ำมันนี่ อันนี้คือสูตรเจ๊คำ เจ๊คำว่ามา ต้องเอามาเช็ด นี่เห็นไหม เกลี้ยงเลย ออกง่ายดีจริงเนาะ เห็นไหมนะ หมดเลย มา แกะมา
อีกแผ่น
เห็นไหมนะ นิดหน่อย เหม็นอยู่นะ น้ำมัน อย่ามัน มันจะล้างออก เจ้าบ่ต้องเช็ดดอก เพราะว่ายันได้ล้างอีกรอบหนึ่ง
โอ้ย
มันเหม็นน้ำมันเลย จะสิไว้แบบนี้อยู่บ่ เฉพาะตัวนี้นะ ตัวที่แกะไป
ตัวนั้นมันสีบ่ได้แกะ
ทำไมมันไม่ออกล่ะ โอ้ ตัวนี้เยอะเลย
เดี๋ยวเขาบ่ได้ขูดออก
เขาขูดออกแน่ๆ ที่คันบ่ขูดออกนี่พี่น้องมันสิดำ บัดสุดท้าย บัดที่เราใส่ไปใส่มาแล้วมันสิดำ มันสิเหลือง ถ้วยเฮาเนาะ มันมีงาม อันนี้คือเจ๊คำบอกมาว่าให้แกะพลาสติกออก ให้แกะพลาสติกออก แล้วก็ถ้าตรงไหนที่มันไม่ออกให้มันมีกาว ก็คือเอาน้ำมันรถจักรจุ่มใส่สำลีแล้วก็มาขูดออก ให้มันออกให้หมด
จะเอามาใส่เบิดสองโหลเลยบัดนี้
ถ้ามันออกไม่หมดแล้วมันจะเป็นเหลืองๆ ดำๆ ถ้วยบ่วงนี่ของมันต้องมีเด้อพี่น้องเด้อ ในครัวเรือนแต่ละเรือนไป ของมันต้องมี ถ้าไม่มีแล้วเวลาแขกมาแล้วมันแบบเนาะ บ่มีหยังใส่เขาเจ้ากิน เขาใส่ถ้วยเก่าก็แบบ โอ้ คือเก่าแท้ อันนี้ก็เอามาใส่เฉพาะเป็นเวียกเป็นงานซื่อๆ ดอก ถ้าถ้วยใส่กินสองเท่าก็ธรรมดา มีอยู่พี่น้อง พอได้ใส่กินอยู่ อันนี้เอาไว้ต้อนรับแขก
เบิดแล้วถ้วยใหญ่ ตัวสี่ใบ
อืม ถ้วยน้อยบัดนี้ ตัวในเนี่ยก็ออกมาแกะออก คันเบิดซ้ำ ซ้ำที่เฮ็ดแล้วก็ได้ ซ้ำมีน้ำมันนี่ มาแกะให้มันหมดเลย
จักก็ติดให้เพิ่นเนาะ
ก็ติดป้ายไง คิดว่ามันเป็นของใหม่ไง ถ้วยของเขาเจ้าเนี่ย เขาเจ้าออกเบิดแล้ว ถ้วยของป้าดา เจ้าของบ้าน แต่ว่าเราเอามาใช้ เจ๊คำมาเห็นแล้วจับปุ๊บ งามอยู่เด้เนาะ เราก็บอกว่า คือบ่แกะพลาสติกออก ก็เลยพากันมาแกะพลาสติกออกนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าของเจ๊คำเพิ่นสั่งมานี่ เพิ่นมาแกะพลาสติกออกจนเบิด เพราะว่าบ่เอาพลาสติกออกแล้วมันเป็นเหลืองๆ ดำๆ เด้อพี่น้องเด้อ
เพราะฉะนั้นต้องใส่ถ้วยหิน
เนาะ ใช้ถ้วยหินเนาะ เอามาละ
เวลาล้างก็ให้มันแตก
ใส่ถ้วยหินเลย ถ้วยนี้ไม่ต้องเอา
ของไก่แน่ถ้วยหินผัดบ่แล้วเพราะว่า
แตกเบิด
มันแล้วมันสีมันเศร้าแล้วมันเป็นแบบมันเป็นอะไร
โยมันก็ตามกาลเวลาเลยเนาะ ยังมันงามอยู่ตลอดมันก็บ่แม่นแล้วว่า อ้าวตัวนี้มีซ้ำนี่เหรอ มีหาใบนี่
บ้าบ่
ไปใช้เบิดจ้ะ
สิฮู้นำ
อ้าว พูนละลอนอยู่ ตกใจ กาวคนหนึ่งจะมาติดดีดี น้อยนี่ก็พอดีงาม อีตะปอก ใส่แจ่วนะพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด ให้เพิ่นเก็บแก้วพี่น้อง แก้วแล้วก็ถ้วย ถ้วยนี่ต้องได้ล้างพี่น้อง มันไม่มีน้ำมันอะ ก็ต้องล้างก่อนค่อยเก็บ ส่วนนั้นเก็บได้เลย ไม่มีสติกเกอร์ เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมาย เดี๋ยวเบิดสุผู้สุคนพากันเมี้ยนถ้วยเมี้ยนบ่วงเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ไปเลยเด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีเด้อ